พรีก็ยังไม่มีกระต่ายหมายฟัน อ้าวเอาค้างเลย อ้าวไม่ใช่กระต่ายหมายจันเหรอ จริงไหมเนี่ย เขียนผิดเปล่าฟอฟันกับจอจานก็ไกลอยู่นะ มันมานานแล้วแหละ แต่ผมไม่มีไง ID นี้มันเป็น ID ใหม่ของผมด้วย แล้วก็จะเอา 2 เซตใหญ่นะครับ ส่วนเซตเล็กไว้ก่อนนะครับ มันต้องการโทเค็นทั้งหมด 558 แต่เรามีโทเค็นเดิมด้วยก็จะเหลือ 553 นะครับผม ก็ยังเยอะอยู่ มีคนเม้นบอกว่า 4,000 แน่ๆ คิดว่าเหมือนกันเลยนะครับ ไม่น่าหมดน้อยกว่านั้น มากระต่ายหมายฟัน เริ่มเลยครับผม จดเพชรไว้ละ ขอแบบปังๆหน่อย แต่ถ้ามันหมดเยอะเกินผมเอาแค่ของผู้ชายนะ เฮ้ยเฮ้ยที่เผลอเฮ้ย เฮ้ย เชี่ยล็อกกางเกงเนี่ยนะเกณฑ์อะล็อกคนดูผมว่าล็อกอะ คางมรณะ นิ้วจันทวาส เฮ้ย มาแล้ว เอ้ามึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มึงตามหลอกหลอนกูเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ยโหบอกวอน GM อย่าทำแอนิเมชันโอ้ ชุดไม่ออกว่ะ ถ้าชุดไม่ออกตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันแปลกนะเว้ยโหหนักอะผมพูดเลย ไม่ออก เลยครับจะ1560ผมจะหยุดนะ โหหนักหนักหนัก มี 4,000 แน่ๆกูดูทรงเนี่ย100โทเค็นก็ไม่มานะครับ สุ่มที่ได้17 20ประมาณนี้แหละ โอ้โห เฮ้ยทีสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ย ออก ฮะ ออกตอนที่โทเค็นครบไปแล้วอ่ะคนดูเช็ดเค โอ้โหคุณมาช่วยมีคนบอกว่า100โทเค็นออกไปแล้วเหรอ ผมก็แอบตกใจอยู่ว่าทำไมโทเค็นมันเด้งไวอยู่นะน่าจะ100โทเค็นออกไปแล้วนะครับเดี๋ยว stop ในคลิปตอนที่ผมลงเอาแล้วกันน่าจะใช่ เรากด skip รัวๆไงเพราะเราขี้เกียจรอแล้วโอ้โหแล้วมีโทเค็นเหลือล้นๆแต่ก็เจ็บอยู่ อ่ะ มีโทเค็นเปล่า286ตีเป็น281เพราะมีโทเค็นเดิมด้วยเท่เกิน คนเพิ่งเคยมีอ่ะส่วนใครคือมีแล้วไม่ต้องขิงนะคือไม่อยากทราบเลยอ่ะครับ